Kamisato
วู
Suiyu.
้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำอบิสใหม่นะครับ 2.6 นะครับ เปลี่ยนนะฮะ คือตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าผมนับไอ้รอบอบิสผิดหรือเปล่า ผมเข้าใจว่าอบิส 2.5 เนี่ยยังเหลืออีก 15 วันนะครับ <laughs> เข้าใจผิด แต่ปรากฏว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมเองเนี่ยเล่นมาแล้วนะ แล้วก็เคลียร์ครบแล้วนะ แล้วก็รีวิวโดยแบบ first impression เลยก็คืออบิสรอบนี้ง่ายกว่ารอบก่อนพอสมควรนะครับ ง่ายกว่ารอบที่ผ่านๆมาหลายๆรอบเลยนะ โดยที่ถ้าเราแบบจัดทีม โดยที่จัดตาม ลักษณะของมอน
I'm sure I've forgotten something.
หน่อยเนี่ย ก็สามารถผ่านได้แล้วนะ ครับผมคิด
Not to worry, I'll simply send someone to fetch it.
ว่าดูแล้วเนี่ยต้องใช้ DPS เช็ค น้อยกว่าเดิม นะ
As soon as I remember what it was.
อาจจะไม่ ต้องปั้นตัวเต็มขนาดนั้น แต่เพียงแค่มีตัวที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างเช่นเวนตินะครับ โอ้โห ผมว่าแล้วมันต้องยัดมอนตัวเล็กๆ มาอวยเวนติทำจริงด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา footage ที่ผมเล่นเองนะอบิสชั้น 9 ถึง 12 เนี่ยเอามาให้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะแบบพากตามนิดหน่อยนะให้เห็นเป็นทั้งหมดเลยว่าอบิสรอบนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางคร่าวๆด้วยว่าผมใช้ตี้ไหนลง แต่บอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยก็ใช้ตี้ที่ผมคิดว่าผมเล่นง่ายที่สุดเลยเนาะ ก็อาจจะจัดตามไม่ได้ บางตี้อาจจะดูแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาแนวทางสายฟรีเอามาเพิ่มให้แน่นอนนะ เดี๋ยวมีเจาะลึกกันหลังจากนี้นะ เพราะอบิสรอบนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ไปอีกแบบเดือนครึ่งใช่ไหมเดือนครึ่งโดยประมาณเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะ แต่ก่อนไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play และไปพบกับผู้สนับสนุนของเรากันสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เติมผ่าน Line @richman shop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ ทีนี้พร้อมแล้วก็เริ่มไปดูกันเริ่มที่ชั้น 9 เลยนะครับ ลุย โอเคสำหรับชั้น 9 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าขี้เกียจหรือเปล่า แต่ว่ามอนส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะย่อๆให้สั้นลงนะครับ หลักการที่ผมใช้เนี่ยก็คือทำก็ได้ให้เคลียร์เร็วที่สุดนะครับ ต้องการจะประหยัดเวลานั่นเองนะครับทุกคน <laughs> ก็เลยเอาคาซึฮะมาวิ่งรวบวิ่งรวบอย่างที่เห็นนะครับ เวลาผมเล่นชั้น 9 เนี่ยผมว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ประมาณ patch 2 จุดแรก ๆ เลยนะ ที่ชั้น 9 มันจะเป็นวงสายฟ้าแคบเข้ามาเงี้ย ผมก็จะเอาคาซึฮะวิ่งไปรวบให้ถึงไอตัวนักธนู แล้วก็อัดทุกอย่างนะครับ ก็เห็นที่เห็นก็เร็วอยู่นะ เพราะว่า damage ตัวเรามันแรงนะ คือเอาจริงคาซึฮะรวบทีเดียวก็ตายหมดแล้วนะ คาซึฮะเวล 90 แล้วก็เล่นสาย EM แบบเต็มที่ไปเลย แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะก็เป็น ayaka นะครับ อันนี้เล่นไปเล่นมา เอ๊ะ รู้สึกทำไมมันฟันเบาๆ อ๋อ ลืมสลับดาบนะครับ เป็นดาบเวล1นะครับเข้ามานะครับ ดาบ1ดาวเวล1นะครับที่อายากะถือ อยู่นะครับ
Think you can get away?
แต่มันชั้น9ไง ก็เลยเล่นไปนะเล่นต่อไปนะครับ
Unleash!
ก่อนนี้จัดตี้น้ำแข็งมานะเพราะว่ามันมีอบิสน้ำนี่อยู่
Cryo Incarnate!
จะได้ไวๆนะครับ ก็เบิร์ดเฉินเหอไปนะอายากะสับทีละ2-3 พันนะน่ารักมากนะทีละพันเดียวก็มานะ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่นะมาโชว์พลัง combo หน่อยนี่ มีเบนเน็ตนะคาซึฮะครับสามารถรวบได้นะสั้นๆนะ
Torn to oblivion!
รวบมาให้ไรเดนป่าทีเดียวตายหมดเลย <laughs> คือถ้าเป็นชั้นเยอะกว่านี้นี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะอันนี้เล่นเอาไวแล้ว โอ้โหนี่อีกรอบนี่รอบนี้จัดเซียงหลิงให้ด้วย นี่รวบมาโดนหอกโอ้โห ตีแป๊บเดียวตีแป๊บเดียว ตายไปเลยนะ แล้วก็ห้องนี้นะเราก็พกเวนติมาเพื่อการนี้นะ คือเอาจริงเวนติเนี่ยผมเล่นใช้เล่นชั้น9แบบทุกครั้งอยู่แล้วนะ
Obey!
ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ก็พยายามยิง
Time for takeoff.
burst ไปเข้าไปกลางวงอ่ะผมจะทำอย่างนี้ตลอดนะผมจะเล่นเวนติวิ่งอ้อมๆอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ยอ้อมๆอย่างเงี้ยแล้วก็หันหน้าเข้าไปตรงกลางแล้วกด Q นะ
Think you can get away?
เวลากด Q เนี่ยตัวละครเราจะหันหน้าไปทางศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดอัตโนมัติเพราะฉะนั้นบางทีไม่ต้องกดหันเองนะวิ่งไป
Unleash!
ให้ทิศทางที่หันเข้าอ่ะไอ้ศัตรูอ่ะ เราหันเข้าศัตรูแล้วมันเป็นกลางวงพอดีนะ ก็ยังมีช็อตอายากะ
Take flight!
<laughs> อายากะตีทีละ 1,000 น่ารักมากๆ อันนี้เป็นชั้น9ห้อง3แล้วนะก็มีไอตัวยักษ์ดินเนี่ย จริงๆไอยักษ์ดินเนี่ยมันแพ้ damage ธาตุแหละก็อัดเข้าไปนะถ้าใครมีจงหลีเอามาบึ้มโล่มันก็ได้แต่ก็ไม่จำเป็นนะ ก็อัดอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่กายภาพอ่ะก็แรงแล้วนะเงี้ยแป๊บเดียวตายนะ แล้วก็ไอยักษ์น้ำแข็งเนี่ยก็ถ้ามีธาตุไฟก็ดีนะถ้าไม่มีก็เอาจริงก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็พกตัวไฟมาเยอะนะก็จัดซะหน่อยนี่นะนี่ปาบปาบนี่พริบตาเดียวหายไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะก็
Time for takeoff.
ยิง burst ไปห้องนี้เนี่ยก็คือแนะนำว่าอย่าเอาตัวสายฟ้ากับตัวไฟมาเพราะว่าไอตัวอบิสเนี่ยอบิสแมงวันเนี่ย เขามีต้านทานสายฟ้าที่เยอะเหมือนกันนะแล้วก็อบิสไฟเนี่ยไอเนี่ยอบิสปามีดไฟเนี่ย
By ordinance divine. Think you can get away?
แต่พวกนี้มันตัวเบานะข้อดีคือมันตัวเบาเอาเวนติรวบได้ข้อเสียคือถ้าเอาตัวไฟมาเล่นเนี่ย
Obey!
damage จะ drop ลงไปนะเพราะต้านทานไฟเยอะนะ ก็เอาอายากะดาบเวล1 burst ไป แล้วก็จบชั้น9ไปนะแต่เพียงเท่านี้นะฮะ มาต่อกันที่ชั้น 10 นะครับชั้นนี้เนี่ยก็พยายามจะจัดปาร์ตี้ให้ดูเปลี่ยนอารมณ์นิดหน่อยนะชั้นบนเนี่ยก็เลยเอาอายาโตะไปเล่นกับเซียงหลิงเบนเน็ตและเอาการยูนะไปเล่นแทนอายากะด้านล่างนะครับ คือเอาจริงก็แค่แบบอยากจะเปลี่ยนตัวโชว์เฉยๆแหละจะได้แบบเปลี่ยนอารมณ์นะ แล้วก็อันนี้สูตรเดิมนะมอนเยอะใช่ไหมก็วิ่งมาขอบแล้วยิง
Time for takeoff.
burst เข้าตรงกลางนะครับ จริงอายาโตะก็มาแค่มาเล่นแค่แหละนี่นะมากด burst เล่นนิดหน่อยนะ นี่จับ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  combo อะไรก็ไม่รู้นะจริงคือผมมั่วนะคืออายาโตะมันก็อาจจะไม่ได้ป้ายน้ำป้ายไฟหรอกผมแค่ให้มันแบบ
Brace yourself.
ดูวุ่นวายแค่นั้นแหละนะ <laughs> เพราะมันมีเวนติอยู่แล้วนะ นี่ครับวิ่งไปขอบๆนะครับแล้วก็
Wouldn't gliding be faster?
burst เข้ากลางนี่ผมตัดฉากที่ผมแบบวิ่งไล่มอนออกไปนะบางทีก็น่ารำคาญอ่ะมันต้องวิ่งไล่มอนแบบหมายถึง
Think you can get away?
dash ไปหามอนที่อยู่ขอบ map อะไรเงี้ยเนี่ยคือเวนติ burst ทีเดียวไอตัวขอบๆก็หมดแล้วนะ แล้วก็นี่ฮะอายาโตะปล่อยฝน ไอ Abyss Mage สายฟ้านี่เนี่ยนี่จับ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 ยืนสับสนเลย ก็ไม่ได้แรงมากนะอย่างที่เห็นนะทีละ 3-4 พันเองนะติดคลีก็ 8,000 นะอายาโตะยังเวลไม่เยอะเท่าไหร่นะ
Manifest!
นี่อัด
Cryo incarnate!
burst อัด burst แล้วก็ยืนยิงโอ้โหถ้าเป็น ayaka คือตายไปแล้วแต่พอเอาการยูมาเล่นก็อะซ้อมยิงหน่อย ซ้อมยิงหน่อยอยากเล่นกันยูได้แบบไอดีก่อนนะเนี่ยไอดีก่อนนะนี้ที่เรา showcase ไปอะนะ <laughs> โอ้เล่นการยูยืนยิงมอนตัวเดียวทำไปได้นะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปย้อนดูคลิปนั้นได้นะที่หน้าปกเป็นรูปการยูกับฮูเต่านะฮะ อันนี้ก็ผ่านนะครับชั้น1นะครับ ชั้น2มาต่อนะครับไอ้พวกฟาตุยนะครับเราสามารถอัดลมได้นะคือมันจะไม่ได้ลอยขึ้นไปแต่อย่างน้อยมันจะเลื่อนๆเข้ามานะเห็นไหมมันจะเลื่อนมาติดกันมากเลยแล้วก็เซียงหลิงปั่นไปโดนทุกตัวเต็มๆนะคือจังหวะแบบนี้ผมโคตรชอบนะ
Time for takeoff.
คือจริง damage ที่แรงเนี่ยเวลาที่เร็วเนี่ยมันมาจากเรารวบมอนเยอะๆมาอัดพร้อมกันมากกว่านะครับแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้กด burst อายาโตะทำไมเหมือนกันฝนลงเม็ดเดียวตายไปเลย
Next on the agenda?
มาอีกรอบ หนึ่งนะครับ
Healthy body, healthy mind.
อันนี้ก็ concept เดิมนะครับ
Hold the line!
การเคลียร์ Abyss ที่ไวนะมาจากการรวบมอนเข้ามานะครับคาซึฮะถึง
Do your master's bidding!
ดีมากๆนะคาซึ ฮะเวนติซูโคสพวกเนี้ย
No touching!
เป็นแบบทรงคุณค่ามากๆนะเวลาไอ้ศัตรูอยู่ใกล้กันน่ะ damage มันก็กระจายทั่วถึงนะ ระเบิดไปก่อน2ตัวแล้วก็เนี้ยฝึกเล็งหัวนี่ฝึกเล็งหัว headshot headshot อีกที headshot เอื้อเรียบร้อยอ่ะเหลือตัวสุดท้าย นี่เนี่ยพุ่งเข้าไปนี่เนี่ย
Access denied.
แช่แข็งให้เป็นเป้านิ่งและ headshot เรียบร้อยนะฮะ มาต่อนะห้อง3นะฮะ อายาโตะมา เอาเวนติก่อน
Think you can get away?
<laughs> เหมือนเดิมนะสูตรเดิมนะรวบก่อนนะป้ายทุกอย่างนะ สูตรมั่วนะนี่เบนเนต แล้วก็ฟันจอบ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 เอาไม่ตายด้วยวะ เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงโล่มันยังไม่มาเลยเอาอีกนิดนึงดิ
Brace yourself.
ฮัลโหลเอามาละได้ buff Abyss ช่วยเสริม damage นี่เปิดโล่แล้วอ่ะเปิดโล่เสร็จเมื่อไหร่ซัดนี่แน่จริงๆไอ้ Abyss ตัวสายฟ้าเนี่ยเอาเบนเนตทุบอะเร็วนะ เอาเบนเนตทุบเนี่ยตัวเร็วเลยแล้วก็อายาโตะก็พอได้นะแต่อายาโตะมันก็ไม่ได้แปะท่าเร็วขนาดนั้นนะมัน3ทีแปะสักทีอะ แต่เอาเซียงหลิงเบนเนตอะไรเงี้ยน่าจะเร็วกว่านะครับ เนี่ยหลักๆนี่เบนเนตเลยตรงเนี้ยนี่เอาหมีกูบ้าช่วยด้วยนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ
Let's move out.
ชั้น 3 เอานี่ห้องสุดท้ายนี่หว่า นี่คาซึฮะรวบมานะ
Unleash!
เรียบร้อยอยู่ที่เดียวกันตายหมด แล้วก็ยืนยิงไปนี่มี burst ให้ด้วยโอ้โหนี่โคโคมิมีป้ายต่อด้วย นี่เป็นไงเรียบร้อย 47,000 ไปดิรวมกัน2ดอกเมื่อกี้เท่าไหร่ 74,000 โอ้โห เอามาเปิดโล่ไออบิสน้ำเนี่ยผมชอบมากเลยเอาตัวน้ำแข็งมาเล่นนี่รู้สึกง่ายมากนะนี่
By ordinance divine,
เปิด burst กันยูกับ
manifest!
burst เฉินเหอไม่ได้เดินละ แช่ตรงกลางเลยอันเนี้ยคือแบบใช้โรซาเลียได้เลยนะอบิสห้องเนี้ยคือตัวน้ำแข็ง4ดาวอ่ะเล่นได้ทุกตัวนะ ก็เรียบร้อยนะแตกไปจบชั้น10นะฮะก็ไปชั้น11กันต่อเลยแล้วกันนะฮะนี่เลยนะเอาคุณอายาโตะมาต่อนะอายาโตะร่างนี้เนี่ยแรงกว่าอายาโตะร่างชั้น10นะไปอัพเวลมานิดหน่อยนะตอนนี้เวล79แล้วนะครับเนื่องจากไปเดินเก็บกลีบซากุระมาแล้วก็เลยเล่นตี้ Electro Charge ให้ดูนะเป็น yae miko กับเปยโถนะ จริงๆเป็นฟิเชลน่าจะเก่งกว่าแต่ว่าฟิเชลโดนยาเอะแย่ง artifact อยู่ขี้เกียจสลับนะครับก็เลยเป็นยาเอะนะครับเดี๋ยวนี้รำคาญมากนะต้องออกมาเต้นนะยาเอะนะผมชอบตัวอื่นมากกว่านะ <laughs> เฮ้ยแต่ยาเอะก็ burst แรงนะเดี๋ยวจะได้เห็นนะเนี่ยครับอายาโตะ burst ไปนี่ ก็เหมือนเดิมนะ MVP เนี่ยไม่ใช่น้ำหรือไฟฟ้าหรอก
Right here.
MVP คือคาซึฮะนะครับนี่ครับรวบแบบแรงๆและอบิสชั้น11รอบนี้เนี่ยคือ buff ธาตุลมเยอะมากนะผมก็เลยลองเล่นตี้เซียวด้วยนะ แล้วก็เป็นตี้เซียวที่ไม่ใช้จีนเอาเวนติมาแทนเพื่อให้ง่ายต่อการรวบแบบนี้นะนี่รวบแล้วเซียวโดดเสียบโอ้โหอย่างมันนะฮะ
Think you can get away?
จงหลีลูกชิ้นกุ้งต่อด้วยนะสะใจสุดๆนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะแต่จงหลีไม่รู้ใช้โฮมาหรือเปล่าผมจำได้ว่าผมเปลี่ยนโฮมาไปให้ตัวอื่น
Time for takeoff.
แล้วลืมสลับกลับมานะอุกกาบาตจงหลีอาจจะดูเบาๆหน่อยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นหอกอะไรก็ไม่รู้อยู่ตอนนี้นะ นี่มีการนี่ตัวเดียวก็เอานะ แล้วลมเวนติเนี่ยอยู่นานด้วยนะเนี่ยพอมอน wave ใหม่มารวมกันโอ้โหเซียวโดดจิ้มอย่างมัน นะเวลามันอยู่เยอะๆนะคือเซียวเนี่ยเดียวๆไม่ค่อยชอบอะแต่ถ้าอยู่เยอะๆนี่ครูสะใจมากนะเลขมันเยอะนะ นี่โดดใส่ เรียบร้อยนะห้องหนึ่งไปละง่ายมากนะคือผมนึกถึงแบบเวนติตอนเกมเปิดใหม่ๆเลยอบิสมันอวยแบบนี้แหละโอ้โหแบบรู้สึกดีมากเวลารวบมอนในอบิสเข้ามา แล้วก็อันนี้มายืนรอเคาน์เตอร์ใส่สลามสายฟ้าทำไมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
Right here. Emerge. Right here.
แต่คือเอาจริงคือผมรอสลามไฟที่มันเกิดอีกฝั่งเอาวิ่งมาจะได้แบบเอาคาซึฮะรวบนะครับแล้วก็อายาโตะเนี่ยผมหามุมฟันให้มันโดนทุกตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ cooldown ไปแล้วก็รอ cooldown แป๊บนึง แล้วก็กดใหม่จับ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 ไปแล้วก็ทีนี้ไอ้ฟาตุยที่เกิดใหม่เนี่ยมันรวบได้นะก็เอาคาซึฮะดึงเข้ามานิดหน่อยอายาโตะกด burst แต่ตรงนี้อันตรายนิดนึงเพราะไอ้ตัวน้ำ แข็งนะมันอึด
Nothing lasts forever.
แล้วเราเนี่ยไม่ได้เอาตัวธาตุไฟมาด้วยนะคือจริงมันควรเก็บตัวธาตุไฟมาหน่อยผมก็เลยเอายาเอะรีบ burst ก่อนเปิดโล่ก็ทำให้เลือดเหลือน้อยหน่อยนะแล้วก็เปิดโถอัดทุกอย่างไปพยายามใช้ iframe ไม่ให้โดนไอ้น้ำแข็งพ่นตายนะ แล้วก็ฆ่าตัวน้ำแข็งได้ก็ง่ายแล้วก็เก็บตัวปืนไฟนะวิ่งไปหาอีกตัวหนึ่งนะนี่วิ่งมาหาปุ๊บนี่ต้องวางเสายาเอะก่อนตามสูตรแล้วจับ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 เรียบร้อยนะฮะ อีกห้องนึงนะตรงนี้ ก็เป็นอบิสน้ำนะแต่เราเอาตัวลมตัวหินมานะก็จะนานนิดนึงนะตัวนี้เหมือน เดิมนะเอาเวนติวิ่งมารวบสลาม
Think you can get away?
แล้วก็ลงลูกชิ้นกุ้งเปรี้ยงเข้าไป 40,000 เองเนอะเบามากเลยอะปกติมันแรงกว่านี้เนี่ย นี่เนี่ยเซียวโดดใส่คือเอาติดลูกฟองน้ำคือใช้เซียวโดดใส่รัวๆนะเพื่อทำลายโล่นะ <laughs> ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วพอโล่แตกก็ตายนะเรียบร้อย แล้วท่านนี้ครับ
Time for takeoff.
ไอ้ฟาตุยเกิดมา 3 ตัวนี่เปิด burst อัดก่อน อาเบโดนี่ก็เอามาเติม damage นะในตี้นี้นะ นี่กด burst ไปแล้วก็อุกกาบาตไปเปี้ยงโอ้โหอุกกาบาต10,000 เดียวเองมันไม่ใช่โฮมาแน่ๆมันอาจจะเป็นหอกเลเวล1นะอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วนะว่าจงหลีใช้อะไรอยู่นะเป็นหอกปริศนานั่นเองนะฮะให้ท่านผู้ชมดูแล้วเป็น puzzle นะครับจงคอมเมนต์มาว่าจงหลีใช้หอกอะไรนะ
Think you can get away?
<laughs> ผมเดาว่าน่าจะเป็นหอก3ดาวนะ ทีนี้ครับไอ้มันเปิดโล่สายฟ้ามาก็ไม่เป็นไรนะเรามี damage อยู่นะก็อัดเข้าไปอัดเข้าไป โล่กันได้ก็กันไปนี่อัด pure damage pure damage นี่ ช้าหน่อยนะแต่ก็เคลียร์ได้ทันนะครับผม ทีนี้ห้องสุดท้าย เป็นหมารอบนี้เนี่ยห้องเนี่ยอันตรายมากเพราะผมไม่ได้เอาตัวฮิวมาเลยผมต้องเล่นระวังมากก็เอารวบมาดอก หนึ่งก่อนแล้วก็
Right now, right here.
เหมือนพยายามไม่ให้โดนข่วนอ่ะผมได้บทเรียนมาจากการเล่นอบิทไอดีอื่นนะว่าไอหมานี่มันทรหดขนาดไหนนะ ก็พยายามกด burst หลบๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอหมามันเริ่มติด Electro Charge เนี่ยมันเริ่มชะงักแล้วก็ง่ายขึ้นนะหามุมฟันได้นะ ก็เนี่ยวิ่งวนไปวนมาก็เคลียร์หมดแล้วแล้วตรงนี้มันมีไอตัวไอฟาตุยไฟอ่ะที่
Emerge.
มันโดนรวบได้อ่ะผมก็เลยรอให้มันวิ่งเข้ามารวมกันแป๊บหนึ่งนะเนี่ยคาซึฮะยืนหน่วงๆแป๊บหนึ่งเพราะมันจะหายตัวเดินเข้ามาไงแล้วก็รวบนะให้โดนทั้ง3ตัวนะทีนี้ง่ายละรวบโดน3
Right here. I'm always watching.
ตัวเสร็จยาเอ burst
Right now, right here.
เปี้ยงเดียวตายหมดเลยนะ ทางนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหมาเหมือนกันก็ต้องเล่นระวังเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เอาจีนมาเอาเวนติมา ก็ให้เซียวเก็บพลังงานธาตุให้เวนติ
Time for takeoff.
แล้วก็ burst เสร็จก็วิ่งอ้อมๆหน่อย <laughs> เปิดฮิวทำไมก็ไม่รู้ไม่ใช่เปิดโล่ทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็ยืนดูลงลูกชิ้นกุ้งเปี้ยงนะฮะที่ damage ประมาณ 3-4 หมื่น แล้วก็เซียวก็พุ่งไปพุ่งมาเวนติอี อาเบโดคิวก็ประมาณนี้นะผมว่า damage ส่วนใหญ่มาจากอาเบโดด้วยซ้ำนะใช่ไหม มาจากดอกไม้กับเวนติอะไรเงี้ยเวนติผมถือสติงเลตนะแรง อยู่นะ
Think you can get away?
เนี่ยเวนติสติงเลต แล้วก็ wave ใหม่มานะก็รวบเลยนะ ต้องรีบรวบนะไอ้พวกฟาตุยถ้าปล่อยไว้นานบางทีมันดูแบบมันรวบยากขึ้นอะแต่วันนี้มันยืนข้างกัน3ตัวก็ชิวเลยเซียวยืนโดดสับเหมือนเดิมนะอย่างชอบนะโคตรอวยเซียวอ่ะห้องเนี้ยบอกเลยไอ้ชั้น11เนี่ยเพราะเซียวทิ่มแรงขึ้นด้วยนะประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหอย่างมันนี่ อย่างเท่นะฮะ มาถึงชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้น 12 นะครับ ชั้นนี้เนี่ยก็จะให้ดูการจัดตีนิดนึงนะ ชั้นบนเนี่ยผมอยากได้ตัวแปะน้ำนะครับที่แปะได้ดี เพราะว่าเราต้องจัดการอบิสไฟก็เลยเอาซิงชิวไป แล้วอยากได้ตัว damage ด้วยเลยเอา raiden ไป แล้วก็อยากได้ตัวรวบด้วยเลยเอาเวนติไปนะครับ <laughs> คือชั้นบนเนี่ยวุ่นวายหน่อยแต่ชั้นล่างเนี่ยเป็นตี้น้ำแข็งปกตินะครับ เนี่ยเป็น raiden ซิงชิวเวนติจงหลีนะ อันนี้คือนั่งคิดสักพักแล้วว่าเอาให้มันเล่นง่ายแล้วก็เอาชัวร์ด้วยนะว่าแบบรอบนี้ผ่านแน่ๆนะ ก็เลยเลือกตี้นี้นะเพราะเวนติเนี่ยรวบได้แล้ว raiden ปาดทีเดียวคือแทบจะหายหมดแล้วนะ คือเอาจริง raiden ผมแรงด้วยแหละ มันเป็น raiden C3 ที่ artifact เต็มนะ ก็เลยดูโหดนั่นเองนะ <laughs> แล้วห้องเนี้ยมันมาอวยเวนติอยู่แล้วนะ ห้องนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมจะเล่นตี้แบบไอ้ National Raiden อะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่อยากเอาเซียงหลิงลงไปเพราะว่ามันจะไปเจอกับอบิสไฟไง ไอตัวนักเวทไฟอ่ะ ก็เลยเอาซิงชิวเป็นกึ่งกึ่ง National แล้วเอาเวนติกับจงหลีมาแทนนะครับ เอา damage จากแค่ raiden กับซิงชิวก็พอ เนี่ยสับซามูไรแป๊บเดียวตายหมดเลยนะ raiden แบกนะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันโดนรวบมาไอ้มอนตัวเล็กๆเนี่ยก็เลยตายเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เลี้ยงเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เก็บเกจ energy นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะเป็น ayaka เฉินเหอคาซึฮะ แล้วก็โคโคมินะอันนี้เป็นตี้น้ำแข็งคลาสสิก ตี้น้ำแข็งแบบแพงนะเวอร์ชันแพงนะครับ <laughs> ถ้าเวอร์ชันถูกเนี่ยเอาจริงก็เปลี่ยนอะไรได้หลายตัวนะ อาจจะยกเว้น ayaka เนี่ย ayaka อย่าเปลี่ยนเลย แต่โคโคมิเนี่ยเปลี่ยนได้นะเฉินเหอเปลี่ยนได้นะ คาซึฮะกับ ayaka เนี่ยแหละเป็น the แบกนะครับนี่ อันเนี้ยเมื่อกี้จะเห็นว่าผมวิ่งแบบวิ่งวนไปวนมาล่อหุ่นมารวมกันแล้ว burst อัดนี่40,000 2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 0,000 เรียบร้อยนะฮะ มันแรงจริงๆไอ้ ayaka นี่มัน โอ้โห ใครที่แบบไม่ได้รีบเปิดเพจนะดองไว้เปิด ayaka กันนะฮะ มาครึ่งหลังของ patch นี้นะขายเลยนะ ขายตู้ ayaka เลยนะ
Think you can get away?
และไอ้นี่ครับดอกไม้นะดอกไม้ก็ง่ายมากนะถ้ามีเวนตีนะคือถ้ามีเวนตีทุกอย่างง่ายไปหมดเลยนะคือจริงดอกไม้นะเอาซูโครสรวบก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยรวบมาอะไรเล่นปาดฉับไปคือตายหมดแล้วนะเลือดน้อยกว่าที่คิดด้วยนะหรือไม่รู้ผมแรงไปหรือเปล่านะ นี่ครับแล้วก็ raiden ปาดเสร็จก็เลี้ยงทีละตัวนี่ แล้วก็ cooldown เวนติมาก็อัดอีกรอบหนึ่งชิวๆแล้วดอกไม้เนี่ยคือมันลอยด้วยไง มันลอยก็คือมันทำอะไรไม่ได้เลยนะมันยืนรับเราอย่างเดียวนะ ก็อัดทุกอย่างเหมือนเดิมนะฉับฉับฉับนี่ให้ลูกชิ้นกุ้งด้วยเปี้ยง เป็นจงหลีที่ยังลืมเปลี่ยนหอกอยู่นะ ทีนี้ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่รู้สึกว่ายากที่สุดในอบิสรอบนี้นะ ก็เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้ก็เริ่มมาด้วยเอาคาซึฮะครับวิ่งมาร่วมเหมือนเดิมนะพยายามจะเอา 3 ตัวมายืนข้างกัน แล้วก็ burst ayaka นะแต่เนื่องจาก ayaka มันยังพลังงานไม่มานะก็เลยเนี่ยวนๆตัวอื่นก่อนนะพยายามแช่แช่ไว้นะแล้วพอ ayaka มาปุ๊บ นี่โคโคมิจะป้ายน้ำต่อ แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างนะ burst ayaka ครับมันเลยไปนะ ก็เลยไอ้สามตัวนี้ก็เลยเลือดยังไม่น้อยมากขนาดนั้นครับ ต้องเล่นต่อก่อนแป๊บหนึ่งทีเนี้ย นี่คาซึฮะกด burst มา คือตัวผมว่าตัวที่สำคัญในห้องนี้คือตัวลมเนื่องจากว่ามันจะทำให้กระจายธาตุทุกตัวที่มันเปิดโล่อยู่อะแล้วก็ทำให้โล่มันแตกเร็วขึ้นนะเหมือนกระจายโล่ตัวหนึ่งไปหาอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ไอตัวไอ Abyss Lector 3ตัวเนี้ย มันวุ่นวายมากๆนะคือเนี่ยการโจมตีมันจะเยอะไปหมดหลังจากมันเปิดโล่ด้วยก็ถ้าเอาตัวโล่มาเนี่ยอย่างผมคิดว่าถ้าผมเอาดิโอนามาแทนโคโคมิเนี่ยอะไรอย่างนั้นนะผมคิดว่าผมจะสบายกว่านี้นะแต่พอรอบเนี่ยยังไม่ชินกับการโจมตีแล้วไม่มีโล่ด้วยปรากฏตายเฉยเลยนะเอาอายากะแดดไปแดดมาเพลินไปหน่อย
Snow. Cryo incarnate.
<laughs> ก็ไม่ตัดออกด้วยนะให้คนดูเห็นว่าตายเหมือนกันนะ ก็ไม่เป็นไรนะรู้สึกว่าห้องแรกมันชิลก็เลย เล่นใหม่ได้นะคือห้องเนี้ยหมายถึงห้องแรกห้องเนี้ยมันไม่ได้นานมากไง
Think you can get away?
ก็เอาใหม่นะก็เล่นใหม่เวนติรวบไรเดนอีซิงชิ วคิว
Witness the power of...
แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งลง แล้วก็ไรเดน สับภาพเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย3ตัวแรก
Now you shall perish!
ไรเดนฟันต่ออีกแป๊บนึงอันนี้ฟันต่อเพื่อแบบจะเก็บพลังงานนะแล้วเวนติเนี่ยพลังงานมาพอดีเลย
Time for takeoff.
เล่นเวนติคู่กับไรเดนนี่กลายเป็นต่อเนื่องกว่าเดิม อันนี้ก็กดอีกรอบเลยนะครับคือไอ้ burst เวนติ2รอบดอกไม้ 2ชุด
Rain outlines your fate.
ชุดละ 3ตัวอันนี้พอดีเป๊ะ เลยนะครับ
There is no escape!
แล้วก็เห็นมันจะตายแล้วก็เลยไม่กด burst ไรเดนแล้วก็เก็บไว้นะครับ มันโดน damage จากไหนวะเนี่ยไม่ได้กด burst ไรเดนด้วยซ้ำนะเหมือนโดนจากเวนติกับซิงชิวต่างๆแล้วก็ไอ้ลูกตาสายฟ้าด้วยอะไรเงี้ย แล้วตัวนี้ครับมาแก้ตัวนะครับแก้ตัวใหม่กับไอ้3ตัวนี้นะครับตัวจริงเมื่อกี้ก็ถ้าไม่พลาดโดนไอ้บอลไฟฟ้าตายก็น่าจะผ่านแล้วนะ
Obey! By ordinance divine. Take flight!
รอบนี้ดีขึ้นนะเนี่ยแข็ง3ตัวเลยนะครับแล้วก็คาซึฮะป้ายโคโคมิป้ายอายากะ นี่ burst
Kamisato art! Soumetsu!
นี่รวบเข้ามาโดนนี่ เรียบร้อยก็แตกหลายตัวอยู่นะแตก2ตัว ตัวไฟยังไม่แตกซะทีเดียว ยืนงงแป๊บนึง <laughs> เอาคาซึฮะเข้าไปกดลมกลางวง โดนตีเด้งออกมา เสียวมากจังหวะเนี้ยก็เลยวิ่งออกมาก่อนนะ <laughs> คือเสียวตายกันแล้วนะ โอ้ วุ่นวายจัดๆดู เล่นแบบมึนๆตอนนี้รู้ตัวแล้วคือรอบที่แล้วตายไงรอบนี้ก็เลยพยายามรักษาชีวิตนะโคโคมิเลือดเหลือ200อะเมื่อกี้ รอ burst แต่ละตัวมาด้วยแหละไม่ใช่หรอกจะได้มายืนกด burst กลางวงได้นะเหมือนกด burst เอาแบบเวลาอมตะอันนี้ครับแล้วก็ให้ burst คาซึฮะทำงานไปก็เรียบร้อยนะกลายเป็นว่าไอตัวไฟกับตัวไฟฟ้าตายไปก็เลยโอเคเหลือตัวน้ำ ตัวเดียวนะครับ
In your dreams!
แช่แข็งมันไว้แล้วก็พยายามฮิวขึ้นมานะครับ <laughs> คือโอเคดูเวลามันยังพออยู่นะครับเพราะว่าห้องแรกเราก็เล่นไวไงก็เลยโอเคยืนฮิวแป๊บนึงให้โคโคมิ
Cryo incarnate!
burst ยืนตีเล่นเด้งเลือดหน่อย นี่เลือดเต็มกับทั้งตีละอ่ะก็ค่อยจบอะไรอย่างนี้ ก็ผ่านไปได้นะครับห้องนี้ ทีนี้สุดท้ายนะสุดท้ายท้ายสุดนะครับ 12-3 นะฮะ ก็มันจะเป็นท่าเดียวกัน 2 ตัวนะไม่รู้ทำไมจัดแบบนี้เหมือนกัน อย่างอันเนี้ยผมใส่ซิงชิวมาเพื่อห้องนี้โดยเฉพาะเลยนะ ก็เริ่มมาก็เอาไรเดนเล่นก่อนเอาไรเดนปาดก่อนเพื่อลดเลือดมันให้มันเปิดโล่อะก็ set combo ตัวอื่นก่อนแล้วเอาไรเดนออกมาตัวสุดท้ายเพราะว่าเราจะได้ resolve stack นะครับก็คือกด burst ตัวอื่นก่อนไอ้ไรเดนจะฟันแรงขึ้นใช่ไหมแล้วก็ฟัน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 ไปชุดเดียวก็ ไอ้โล่แตก2ตัวเลยหมายถึงเปิดโล่2ตัวเลยแล้วพอเปิดโล่ปุ๊บอ่ะซิงชิวทำงาน ก็เปิด burst อีกรอบนะ แล้วก็ตีรัวๆไอตัว Abyss Mage ไฟเนี่ยพยายามตีไอลูกไอก้อนไฟที่พื้นที่มันเรียกลงมา มันจะทำให้โล่แตกไปเยอะเลยแล้วก็ทำให้มึนด้วยนะเนี่ยก็ติดมึนไป2ตัว โล่ลดไปครึ่งนึงละจงหลีกดอุกกาบาต stun นะ stun หมู่นะครับอันนี้ดีมาก เวนติ burst กดไปงั้นแหละนะกดไปเล่นๆนะ ไรเดนป่าต่อด้วยนะนี่ burst ไรเดนก็ถือว่าป้ายท่าดีนะแล้วเราสามารถกดชาร์จตีได้ด้วยนะป้ายท่าต่อเนื่องมากๆนะ อันนี้ก็เนี่ยเกือบตายแล้วโล่เกือบหมดแล้วเอาซิงชิวมาป้ายน้ำอีกรอบก็คือจบเลยนะดาบน้ำซิงชิวนี่คือเป็นอะไรที่แปะดีมากนะ นี่มีการยืนให้จงหลียืนเท่ก่อน1ครั้งนะค่อยจบนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น mage น้ำ2ตัวนะซึ่งมันแพ้ตีน้ำแข็งเราอยู่แล้วนะอารมณ์เหมือนตี้ชนะธาตุเนอะ จังหวะนี้มีการเก็บเกตรอแป๊บนึงรอมัน2ตัวยืนข้างกันแล้วก็สูตรเดิมนะก็2ตัวยืนข้างกันเมื่อไหร่ก็ป้ายให้มันแข็ง แล้วก็ burst ไปเลยปับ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 ยังคงความแรงได้ใจอยู่นะ ก็เรียบร้อยนะทั้ง2ตัวแบบเลือดหมดเลยเปิดโล่เลยนะ ทีเนี้ยไอ Abyss น้ำห้องเนี่ยมันมีกิมมิคอยู่คือถ้าเราโดนมันตีอ่ะเหมือนมันจะเพิ่ม cooldown skill เรานะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่ห้องนี้หรือเปล่ามันน่าจะเป็นผมเดาว่ามันน่าจะเป็นไอ Abyss ตัวเนี้ยทุกห้องนะน่าจะมี skill นี้หมดนะแต่พอดีห้องอื่นผมไม่ค่อยโดนมันตีก็เลยไม่สังเกตแต่อันเนี้ยคือสังเกตเห็นชัดเจนมากนะระหว่างกำลังพยายามป้ายน้ำแข็งเนี่ยเอ๊ะทำไม cooldown skill ธาตุมันไม่มาสักทีวะ โอ้โดนมันตีได้ไหนฮะแล้ว cooldown เพิ่มทันทีนะเนี่ยไอแมงกะพรุนเมื่อกี้ cooldown 4วิกลายเป็น10วิเลยนะ แล้วเหมือนประเด็นคือเหมือนจะเพิ่มทั้งทีมด้วยนะ ไม่มีตัวไหนมี skill ใช้เลยนะเนี่ย ayaka โดนอีกรอบกด skill ไม่ได้แต่ว่า ayaka ครับตัวละครสุดขี้โกงนะต่อให้กด skill ไม่ได้กูมุดเอานะกูมุดเคลือบเอานะ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่วิ่งไปวิ่งมาเงิบแล้วอาจจะไม่ทันเวลาแล้วแต่ ayaka ครับนี่มุดเคลือบน้ำแข็งแล้วก็ ปิดไปได้นะโอ้โหนี่แหละนะทุกคนเปิด ayaka กันเถอะนะครับ <laughs> ก็เรียบร้อยนะ แล้วก็นั่นแหละก็คืออบิส 2.6 นะครับ อันใหม่นะแบบทุกห้องเลยนะครบถ้วนกันไปนะ อย่างที่เห็นในชั้น 12 นะผมคิดว่าง่ายขึ้นนะ ขอแค่มีตัวทำลายโล่ธาตุได้อย่างธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งอยู่ห้องบนห้องล่างเนี่ย แล้วก็ใส่ตัวโล่เข้าไปหน่อยหรือตัวฮิลเข้าไปหน่อยอย่าให้ตายเร็วเกินไปเนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะผ่านได้แล้วนะครับ 6 ดาวนี่แทบจะการันตีเลยเพราะมันมีเวลานานมากนะ6ดาวนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราตีโล่เนี่ยมัน damage แรงเบาไม่จำเป็นนะขอแค่มันธาตุถูกมันก็ลดแถบนั้นได้เยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะน่าจะมีหลาย ID ที่เคลียร์อบิสดาวเต็มได้ครั้งแรกในอบิสรอบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับอยากได้คอมเมนต์อยากได้คอนเทนต์แบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย จริงจริงจริง